Hello, welcome back to my YouTube channel NVNeoverse วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถ SUV พรีเมียมรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี 2026 2026 LYNK and Company 08 REV รถยนต์ที่ผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะระดับสูงไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ในวิดีโอนี้เราจะรีวิวแบบละเอียดครบทุกมุม ไม่ว่าจะเป็น ดีไซน์ภายนอกภายในเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนความปลอดภัยและประสบการณ์การขับขี่ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทนำ LYNK and Company คือใครและ 08 REV สำคัญอย่างไร LYNK and Company เป็นแบรนด์รถยนต์ระดับพรีเมียมจากกลุ่มจีลี่ประเทศจีน ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกับที่อยู่เบื้องหลัง Volvo จุดเด่นของแบรนด์นี้คือการผสมผสานความหรูหราแบบยุโรป เข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยและแนวคิดการใช้งานแบบดิจิทัล LYNK and Company 08 REV 2026 คือ SUV ขนาดกลางถึงใหญ่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถแรงประหยัดเทคโนโลยีสูงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดีไซน์ภายนอก สปอร์ตหรูและล้ำอนาคต เมื่อมองครั้งแรก 2026 LYNK and Company 08 REV ให้ความรู้สึกสปอร์ตดุดันแต่ยังคงความหรูหรา ด้านหน้า ไฟหน้า LED แบบแยกส่วน Split LED Headlamp Daytime Running Light ดีไซน์เอกลักษณ์ของ LYNK and Company กระจังหน้าดีไซน์ปิดแบบ EV Inspire โลโก้ LYNK and Company แบบเรืองแสง ด้านข้าง เส้นสายตัวถังคมชัดดูพรีเมียม มือจับประตูแบบ Flush Door Handle กระจกมองข้างทรงสปอร์ตพร้อมไฟเลี้ยว LED ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 20-21 นิ้ว ด้านหลัง ไฟท้าย LED แบบ light bar เต็มความกว้าง กันชนหลังดีไซน์สปอร์ต สปอยเลอร์หลังเพิ่มอารมณ์สปอร์ต ดีไซน์ท้ายรถดูทันสมัยและทรงพลัง โดยรวมแล้วภายนอกของ 08 REV ให้ภาพลักษณ์รถ SUV พรีเมียมยุคใหม่อย่างชัดเจน มิติตัวรถและแพลตฟอร์ม ความยาว ประมาณ 4,820 มิลลิเมตร ความกว้าง ประมาณ 1,915 มิลลิเมตร ความสูง ประมาณ 1,685 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ ประมาณ 1,848 มิลลิเมตร สร้างบนแพลตฟอร์ม CMA e-Motive Platform ซึ่งรองรับทั้งระบบไฟฟ้าและปลั๊กอินไฮบริด ช่วยให้รถมีความแข็งแรงน้ำหนักสมดุลและขับขี่มั่นคง ภายในห้องโดยสารหรูหราบวกดิจิทัลเต็มรูปแบบ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในรถยุโรประดับไฮเอนด์ดีไซน์ภายใน วัสดุ soft touch รอบคัน เบาะหนังนาป้าคุณภาพสูง ไฟ ambient light ปรับสีได้หลายโหมด การตกแต่งแนวมินิมอลแต่ล้ำสมัย หน้าจอและระบบดิจิทัล หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาดใหญ่ 15-16 นิ้ว หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัล Full Digital Head Up Display HUD ระบบปฏิบัติการ LYNK OS เวอร์ชันใหม่ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบสั่งงานด้วยเสียง AI OTA อัปเดต อัปเดตซอฟต์แวร์ออนไลน์ เบาะนั่งและความสะดวกสบาย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ฟังก์ชันอุ่นเบาะ ระบายอากาศ เบาะหลังนั่งสบายพื้นที่ขากว้าง หลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ ระบบปรับอากาศแยกโซน ระบบกรองอากาศ PM 2.5 เหมาะทั้งการขับในเมือง และการเดินทางไกลแบบครอบครัว ขุมพลังและระบบขับเคลื่อน REV LYNK and Company 08 REV มาพร้อมระบบ Plug-in Hybrid Extended Range EV เครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5T หรือ 2.0T มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง แบตเตอรี่ความจุขนาดใหญ่ สมรรถนะโดยประมาณ กำลังรวมมากกว่า 500 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ประมาณ 4 วินาที ขับขี่โหมดไฟฟ้าล้วนได้ 200 บวกกิโลเมตร ระยะทางรวมมากกว่า 1,200 กิโลเมตร รองรับการชาร์จ AC Charging DC Fast Charging โหมดการขับขี่ EV โหมดขับไฟฟ้าล้วนเงียบประหยัด ไฮบริดโหมดสมดุลทั้งแรงและประหยัด สปอร์ตโหมดดึงพลังเต็มที่ คอมฟอร์ตโหมดนุ่มนวลเหมาะขับในเมือง Eco โหมดประหยัดพลังงานสูงสุด ระบบช่วงล่างและการขับขี่ ช่วงล่างอิสระหน้าหลัง ระบบ Adaptive Suspension พวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำ การเก็บเสียงดีเยี่ยม ให้ความรู้สึกนุ่มในเมือง มั่นคงบนทางไกล สปอร์ตเมื่อต้องการความแรง ระบบความปลอดภัยและ ADAS LYNK and Company 08 REV มาพร้อมระบบความปลอดภัยระดับสูง ระบบช่วยขับขี่ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Lane Change Assist Automatic Emergency Braking Blind Spot Monitoring 360 องศา Camera Parking Assist อัตโนมัติ โครงสร้างเหล็ก High Strength Steel ถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP เทคโนโลยีอัจฉริยะ กุญแจดิจิทัลผ่านมือถือ Face Recognition ระบบจดจำผู้ขับขี่ AI ผู้ช่วยส่วนตัว เชื่อมต่อคลาวด์ แชร์รถแบบ Lynk and Company Concept ความเหมาะสมกับการใช้งาน เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ ครอบครัวสมัยใหม่ คนที่ต้องการ SUV พรีเมียม ผู้ที่สนใจรถไฟฟ้า ไฮบริด คนรักเทคโนโลยี สรุปภาพรวม 2026 LYNK and Company 08 REV คือ SUV แห่งอนาคตที่รวมเอา ความแรงความหรูเทคโนโลยีและความประหยัด มาไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ ล้ำกว่าทันสมัยกว่าและแตกต่างกว่า รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากที่สุดในปี 2026 ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจาก NVNeoverse แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ